คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีนะครับนะ เอฟ ซี ของพี่คิงทุกท่านนะครับอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องคิงโพดำเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะแล้วก็ฝากช่องสำรองนะทั้ง วี สาม วี สี่ เลยนะครับนะทั้งสองช่องยังไงก็ฝากกดติดตามไว้สำหรับคนที่ติดตามพี่คิงอยู่นะครับนะคนที่ไม่ติดตามก็ติดตามได้นะเอออันนี้ไม่ได้ห้ามนะเออกดติดตามเยอะๆยิ่งดีเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่คิงนะครับนะมา ก็อยู่กับพี่คิงเช่นเคยกับช่วงเวลาของ Lucky Time นะวันนี้วันอ่าวันนี้วันอะไรวะอ่าวันพฤหัสแม่งกูหลงวันแล้วนะอยู่ไม่รู้วันรู้เดือนแล้วนะ <laughs> เออนะก็ Lucky Time รอบเช้าวันพฤหัสวันนี้รอบ สิบโมงมีตามนี้เลย พี จี สี่ เกม Joker สี่ เกมแล้วก็ Pragmatic นะ พี พี หลายคนสงสัยว่าเกมของค่ายไหนใช่ไหม พี พี Pragmatics อ่าเรียกให้ถูกนะเออก็เริ่ม Lucky Time มาตอนนี้ ยี่สิบห้า นาทีนะ ก็ดูนะเหมือนที่บอกช่วงวันธรรมดาช่วงเช้าอาจจะเงียบๆสักนิดหนึ่งนะส่วนมากคนจะไปคึกช่วงเย็นเดี๋ยวพี่คิงให้ดูบรรยากาศช่วงค่ำสักนิดหนึ่งกับช่วงเย็นเห็นไหม อ่าคนแม่งดีดกันเหลือเกินไม่หลับไม่นอนไม่เล่นกันคืนกันนะประมาณอูโต้ โอแม่เจ้า เออมาจองเวมีพี่คิง เอฟ ซี พี่คิงบอกให้พี่คิงเล่นดีกว่า เดี๋ยว test ให้นะเออแต่วันนี้เราจะมา test สาวถ้ำก่อนเพราะว่าเมื่อวานพี่คิงจะจะ test สาวถ้ำรอบดึกให้แล้วแต่มันไม่อยู่ในช่วง Lucky Time ไงเออคุณเบนซ์สปอร์ตบอกมาดีมากพี่คิงโอ้โหใครไอแปะไอไม่ใช่แปะไอสาวถ้ำอัปเดตมาใหม่ combo โบบะมากมา มารอกันเช้านี้แหละเพราะว่ามันมี Lucky Time พอดีนะประมาณนี้ในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมวันนี้พี่คิงแจ้งไปนะต้นคลิปนะรวมไปถึงก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเนี่ยแบ่งปันกันว่าเกมไหนที่มันมาดีหรือว่าเหมือนที่ เอฟ ซี พี่คิงบอกตลอดนี่แหละนะว่าเกมไหนที่มันมาอยู่ต้องเล่นแบบไหนต้องเล่นยังไงอะไรอย่างนี้ก็มาแชร์กันนะว่าอัปเดตมาหรือว่าเกมไหนมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะก็ประมาณนี้เลยอัปเดตสมาชิกรอบล่าสุดของเราวันนี้นะ ห้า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 โอ้โหแม่ง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าคน โอ้โหแม่งดูหัวเราะกันยาวนะโอเคส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์แรกเช่นเคยนะครับนะ มา สาวจัม มา test ให้ว่ามันจะมาดีจริงเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่าถ้ามาดีจริงเดี๋ยวเราค่อยไป thank you กันใน นะเราค่อยไป thank you กันทีหลังนะเออก็ยังไงก็ ฝากช่อง วี สี่ พี่คิงด้วยนะเออช่วงนี้พยายามพี่คิงพยายามไปลงเน้นช่อง วี สี่ นะเพราะว่า ขัดใจช่องสามนี่มันลงลงปกคลิปไม่ได้แล้วมันดูอุจจาตานะแต่พี่คิงก็จะลงทั้งสองคลิปจะจะลงทั้งสองช่องนะแต่ว่าช่วงนี้จะเน้นไปทางช่องสี่สักหน่อยนะก็ยังไงก็คนที่รับชมก็ยังไงก็ฝากช่อง วี สี่ ไปด้วยนะในอ้อมอกอ้อมใจ <laughs> มันขอมันขอมันขอกำลังใจจากแฟนเพลงไหมนะโอเคไปรอบเช้าวันนี้กับสาวถ้ำครับผม อืมวันนี้เราพากันมาห้าร้อยนะช่วง test เกมพี่คิงจะพางบมาอ่าไม่มากเท่าไหร่นะพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวพามาเยอะแล้วจะเจ็บตัวนะเออมาดูกันว่าสาวถ้ำวันนี้รอบเช้าอยู่ในช่วง lucky time ด้วยจะดีหรือเปล่านะแต่เท่าที่ดูหกเจ็ด ไม้คำนวณมาดีอยู่นะคำนวณมาค่อนข้างจะเรื่อยๆอ่ามี combo มาแล้ว อ่ะมาเดี๋ยวเราลอง auto สัก สามสิบหมุน เมื่อวานแมวพี่คิงโอ้โหแม่ง combo โหดมากบุ้ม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 เลยแต่มันไม่มีแมว โอ้ถ้ามีแมวมาเมื่อวานบอกเลยแม่ง combo โคตรเดือดอัปเดตมารอบนี้ combo โบบะมากพูดเลยนะเออเมื่อวานมันไม่ค่อยโบบะเท่าที่ควรแล้วก็เมื่อวานเข้า bet สี่สิบไปโอ้แม่งจ่ายกูยับมากจ่ายกูพันถามว่ามีกำไรไหมก็ดีใจแหละที่มันมีกำไรแต่แม่งโอ้โห bet สี่สิบถ้าเป็นเมื่อก่อนนะอย่างน้อยต้องมีสักสามพันเพราะมึงซื้อสามพันแล้วไงถูกไหม เออ จ่ายมาพันนิดๆรู้สึกถ้าจะไม่ผิด โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอออย่าหลุดคำนวณลูก อืมโอเค อืมเคช่องหนึ่งไปไหนลูก สามสิบหมุนผ่านไป เห็น scatter อยู่ในหน้ากระดานสามตัวแค่รอบเดียวคือเมื่อกี้เนี่ยที่เพิ่งผ่านไปเลย เออแสดงว่า อัปเดตมารอบนี้เกมค่อนข้างจะเข้าฟรียากหรือเปล่าวะ นะเพราะแมวก็ไม่ค่อยเข้าเมื่อวานนะปกติแมวกับสาวถ้ำนี่เข้าฟรีง่ายมากนะจริง เอช่องหนึ่งอือหือ โอ้ bet สิบดูดกูยับ ยังไงลูก อืม โอ้โห scatter ไม่มาจริงนะเนี่ยวันนี้ดู อืมดู โอ้โหแม่งวายมึงสู่เขาอยู่ช่องหนึ่งดิ ไอแดง โอ้ยังได้คิว สิบไอเขียวแดงได้หมดเออ ยังไงยังไงสิบอีกแล้วไอแดงเออหกร้อยมาแล้วดอกแรกยังไง เคเออ โอ้ยโอเคดูเจ็ดร้อยแตกนอกดอกนี้ไอแดงห้าตัว ใช้ได้เออเปิดมาค่อยคุยกันรู้เรื่องเมื่อกี้แม่งนึกว่าจะดูดกูยับแล้วนะ เหลือสามร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ย ยังไงลูก แต่สาวถ้ำกับแมวช่วงนี้พี่คิงแนะนำไปเลยนะว่าพูดทุกคลิปเลยว่าช่วงนี้แนะนำว่าให้ปั่นนะ มาเราลองซื้อกันดูสักรอบหนึ่งว่าด้านในเป็นยังไงนะ เออ เนี่ยซื้อให้ดูว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า แต่พี่คิงว่าไม่ แต่ หวังว่าจะจ่ายอัปเดตมารอบนี้หวังว่าจะจ่ายนะ เออแต่พี่คิงแนะนำให้ให้ปั่นดีกว่านะแต่ไม่อันนี้พี่คิง test ให้ดูเฉยๆเพราะเหมือนที่เราบอกต้นคลิปว่าเราจะมาหลักๆเราจะมารีวิวนะก็เลยต้องซื้อให้ดูสักรอบนึงนะ เออ เห็นไหม สัตว์กูว่าแล้วไม่น่าหาเรื่องไม่น่ากำไรเมื่อกี้มาซื้อเลยโอ้โห โอ้ ซื้อห้าร้อยจ่ายสี่บาท มึงสมควรจะซื้อไหมล่ะ เออ โอ้โหพอ พอกันทีกับซื้อ นะอย่าซื้อเลยช่วงหลังไม่โอเคเลยกับการซื้อกับเกมสาวถ้ำปั่นเถอะนะพี่คิง test ได้กู test ได้ดูหลายรอบมาก เอฟ ซี บอกลองซื้อลองซื้อเนี่ยพอกู test ในคลิปทุกรอบกูเจ็บตัวทุกรอบเลยเอาจริง อืมอืมอืม bet ยี่สิบจ่ายด้วยลูกโอ้โหหายไปสองร้อยแล้ว โอ้โอ้ เออมา เจช่องหนึ่งอืมแม่ง scatter ก็ไม่เข้าให้กูอีก นานๆจะโผล่มา วันนี้ดูทรง ถ้าโอ้โห อุ้ย อุ้ย โอ้ยดู ถังเข้าไปโอ้ combo สามดอก สองพันสามเคไอทองดอกเมื่อกี้แม่งเต็มกระดานมาจากไหน โอ้ยดู ดู โอ้โอ้ ยังไงลูก ยังไงลูกอืม สองพันสาม มาลองกดดูสักนิดนึง โอ้ย combo ด้านนอกเดือดอย่างที่คุณเบ้นบอกจริงนะไอพี่คิงการันตีว่าเดือดไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า อุ้ยอุ้ย เออ ตอนนี้ได้อะไรหกร้อยเคบึ้มบึ้มเออมาเฉยดู พอเดี๋ยวปัดเศษสักนิดนึง เดี๋ยวขอสัก ให้เหลือสักสองพันแปดนะถ้าไม่จ่ายเราเลิก โอเคไม่จ่ายสี่ไม้ติด โอเคพอโอ้โห เชื่อยังพี่คิงบอกแล้วแม่งปั่นดีกว่ามึงไม่สมควรจะซื้อเลยเมื่อกี้พี่คิง test ได้ดูแล้วว่าซื้อรอบหนึ่งจ่ายโคตรเกลือสาวถ้ามึงแนะนำว่ากูแนะนำเลยว่ามึงอย่าซื้อเลยจริงๆช่วงนี้ทั้งเกม แมวกิเลนสาวถ้ำทุกเกมซื้อไม่รอดตายล้วนๆนะปั่นเอาลุ้นเอาเข้าฟรีเอาก็ได้นะแล้วก็สาวถ้ำคุณเบนซ์สปอร์ตบอกพี่คิงไว้เมื่อวานเมื่อคืนบอกโอ้โหแม่งเข้าฟรีไม่ใช่เข้าฟรี combo เดือดมากโอ้วันนี้ ลองในช่วง lucky time โอ้โห combo ช่วยชีวิตพี่คิงไว้จริงๆเอาดูสองดอกบึ้ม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 นะ เออพอ นะก็ประมาณนี้กับการรีวิวปั่นเถอะอย่าซื้อเลยนะเรา test ได้แล้วว่ามันโอมันไม่โอเคกับการซื้อนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยนะไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนเกมไหนที่มันมาดีนะแนะนำพี่คิงได้ส่วนมาจองเดี๋ยวพี่คิงไป test ให้ว่ามาดีหรือเปล่าเนาะโอเคสำหรับวันนี้รอบเช้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ